She not even come down. No, stupid old man. He can take care of himself. He's tough.
วันนี้ตะเรไปตกปลาคนเดียวค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ่ายแต่ตอนผ่าละกันเนาะ ไม่ดราม่านะคะ อันนี้คือเลื่อยไฟฟ้า วันนี้ลุงไปคนเดียวได้สองตัว แต่ถ้าไปกับแอนไปได้ <laughs> ไปกับแอนไปได้แค่ตัวเดียว โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Hey.
ไปก็ทะเลาะกันตลอดงานดีแล้วไปคนเดียว อันหนึ่ง4 กิโล อันหนึ่ง3 กิโลครึ่งค่ะ
Oh, fuck. What happened? What happened? What happened?
หลุด มีดหลุด มีดหลุดครับ Already locked?
I think so, too.
Wait.
What the hell happened there? Oh, didn't lose no meat. That's good. I will shave a little bit off for my wife's soup. Hey? No eggs. No wally.
เฮ้ย blood เด้อ blood run down เด้อเลือดเยอะมากเลยเนี่ยแซลมอนเนี่ย ไม่ดราม่านะคะ อยากให้เห็นว่าชีวิตการเป็นอยู่คนที่นี่เขาทำกันยังไง
What the hell?
2 cents. What's the tail? What's the tail? Tail, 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 tail. ไม่รู้ว่าพูดถูกไหมภาษาอังกฤษ What's the tail? Tail ก็คือหางค่ะ
Okay, maybe this one will go better. You ready?
I'm lady.
สดๆร้อนๆเมื่อกี้ค่ะ
What a beautiful fish this is.
ช่วงนี้เขามีฤดูตกปลา ถ้าใครตกได้ใหญ่สุดก็ได้เรือไปลำหนึ่งค่ะ แต่อันนี้มันเล็ก
What a beautiful fish.
เพราะว่าใหญ่สุดอ่ะเขาประมาณ
Look at that.
10 กิโล 10 กิโลหน่อย
Little baby eggs in this one.
ๆแต่อันนี้แค่ 4 กิโล อันนี้3 กิโลครึ่ง อันนี้ทิ้งหมดเลยค่ะเสียดายมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ที่เหลือทิ้งหมดค่ะ ท้องปลาก็อยากกินนะ เห็นเขาทำกิน แต่ไม่มี air fry.
And
Would you like it?
never mind, I'll do it.